Bah oui, joli éclairage.
สวัสดีค่ะ
Ça va, Dicap?
จ้า วันนี้มาเล่นน้ำประมาณหนึ่งทุ่มเด้อ เล่นน้ำอยุสระว่ายน้ำเนาะค่ะเนาะ กับสามีสระว่ายน้ำนี้มีค่อยกับผัวคนเดียวนะสองคนนะไม่มีไพ่เลยค่อยมาเล่นน้ำกับผัวตอนทุ่มหนึ่ง เพราะว่าได้มาทำทายทำวิดีโอแล้วมันสิได้สะดวกตัวเองเทิงผัวเล่นเกมแน่นละมันก็เลยว่าก็เลยแบบว่าบ่ได้มาตามกำหนดถ้ามาหกโมงก็สิสว่างกว่านี้อยู่อันนี้ อันนี้ทุ่มหนึ่งแล้วเนาะ dix-neuf heures maintenant.
Maintenant, dix-neuf heures? Ah, je sais pas.
Mhm. Oui.
Oui, ok.
Je crois.
Mhm, peut-être, oui.
Je crois bientôt.
Bientôt, bientôt.
เพราะว่ามันมีไฟดวงเดียวเด้ที่ให้สว่างอยู่นี่เนาะเออมาเที่ยวที่ภูเก็ต ต้องกอบโกยความสุขให้มันพอๆเด้ค่ะ เออ ว่าเฮามาเที่ยวเฮาก็ต้องมาเที่ยว แล้วก็มาสระว่ายน้ำมาเล่นน้ำเนาะค่ะเนาะ เออ การมาเที่ยวนี่คือปลดปล่อยอารมณ์เนาะค่ะเนาะในการที่ว่า เอ่อลันลานั่นไหมนะ
Mhm,
On fait n'importe quoi ลันลา
mhm,
ลันลาบ่ต้องคิดอิหยังหลายคือมาเที่ยวค่ะ มาเที่ยว เบิ่งนางเงือกด้วยนางเงือกดำ <laughs> เซเลนก็มังสะเป็นเลย นางเงือกพระอภัยมณีเนาะพระอภัยมณีนี่นางอยู่นี่แหละ นี่นี่แดงเบิดไปไปไปอันพากันไปทะเล
mhm.
เพิ่นแดงเบิดสามีน่ะแดงเบิดคักๆดิเออตามัน
Non, non, c'est pas trop grave, mais il faut faire, faut que je fasse plus gaffe que ça. Je peux plus tellement aller dans la mer comme ça.
อ่าจุดว่าเซโต
Ou alors on se lève tôt le matin. Ouais, demain matin, il faut qu'on se lève tôt.
อือฮึ อัน แล้วตื่นสวยแล้วบัดนี้ไปสวยๆได้ไหมแล้วบัดนี้เพิ่นก็ไปเล่นน้ำมันก็แดงตะแดงแล้วก็ออกฮ้อนคือไฟลวกเด้พวกฝรั่งมาถืกน้ำถืกแดดบ่ได้เด้อค่ะ ถูกแดดไม่ได้ เพิ่นสิเป็นการแบบว่า เหมือนกับเด็กน้อยถูกไฟลวก เนาะ C'est comme le brûlé avec le feu hein, un peu.
Un peu, ouais. Santé.
โอ้ยขอโทษค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ขอโทษที่พี่นี่จามฟิตจามแฟด <laughs> อยากมาถ่ายทอดการมาเที่ยวเนาะค่ะเนาะการมาเที่ยวมื้อนี้ใส่บิกินี่ two two piece เนาะค่ะบ่อยากบ่อยากลุกขึ้นดอกย่านเพิ่นเห็นอัน อันไส้กรอกย่านเพิ่นเห็นแบบคือยัดไส้กรอกไหมคะ <laughs> บ่อยากลุกขึ้นเด้อ้าวพี่นี่สิมาเล่าหนึ่งสู่ฟังเออ พี่นี่ได้มาเจอได้มาเจอ ผู้หญิงไทยที่มีลูกสองคน ผู้หญิงกับผู้ชายมาอยู่ในโรงแรมเดียวกันนี่ล่ะกับพี่นี่บัดนี้เห็นพี่นี่เพิ่นก็บ่เว้านำเด้ค่ะบ่เว้านำเลยเพิ่นเพิ่นส่งแบบว่า อ่า อ่า เมียฝรั่งแหมค่ะ อันเป็นเมียฝรั่งแหมบ่เว้านำเฮาเลยเด้เพิ่นคือสิคิดว่าพี่นี่เป็นเมียเซาสามีนั่นแหละเพิ่นเลยบ่เว้านำย่างกายไปกายมาก็บ่เว้านำพี่นี่แหมโอ้ยเมียฝรั่งเป็นแบบนี้ก็มีอยู่ค่ะ มียังมีอีกอยู่นี่ในโรงแรมเดียวกันนี่นะ Il y a une fille qui qui mariée avec deux enfants avec il y a deux enfants elle veut pas parler avec moi นั่นล่ะเมียฝรั่งเขาสิคิดว่าเป็นเมียฝรั่งแล้วมันสิอ่าสิเลิศเลอ perfect หมายความว่าเขาจะเขาจะเปรียบคนอื่นเป็นเหมือนคนที่ต่ำต้อยนี่ไหมคะโอ้ยพี่นี่เราคิดอยู่เด้ค่ะ เออ เขาสิมีพ่ออันกายเครื่องพี่นี่อยู่ดอกถึงเขาได้ไปอยู่เมืองนอกเนาะพี่นี่ก็ไปอยู่คือกันเมืองนอกนะภาษาเป็นเมียฝรั่งก็อย่าสิคิดว่าเจ้าของนี่คักหลายน่ะนะพี่นี่ว่า บางคนกะสิเป็นคนแบบอันอ่าอิหยังล่ะ sympathique เห็นไหม sympathique Il y a des filles qui sympathiques aussi
Ouais, ouais.
บางอันบางคนผู้หญิงบางคนกะเมียฝรั่งกะนิสัยดี คุยนำคนดีคืออย่างนั้นพี่นี่เจอมื้อวานนี่มื้อวันที่วันที่สามสิบเอ็ดน่ะ เจอเมียฝรั่งที่เป็นเมียฝรั่งที่อยู่สวิตนั่นแหละคือกันเนาะ Il y a je je quand j'ai rencontré les une fille อ่า le trente et un
Mhm.
อ่าเอ่อ décembre ฮะ avant-hier พี่นี่เห็นผู้หญิงคนหนึ่งเนาะเขาเป็นคนนั้นเมียฝรั่งอยู่สวิตเซอร์แลนด์เขาก็เว้านำพี่นี่ปั๊บเลยเด้ล่ะ เขาก็มีลูกอยู่พุ่นสามคนพุ่นน่ะ ก็เลยคุยกัน อันดื่มนำกันพร้อม แต่ว่าเด็กน้อยผู้นี้ที่ว่ามีลูกกันลูกเล็กๆ ลูกผู้ที่สองเขาอายุประมาณ เออจักขวบ อืมสามเดือนซะผู้สุดผู้อันผู้อันผู้ผู้ลูกที่สองเพิ่นสามเดือน เขาเป็น เอ้ย เขาเชิดขึ้นหยังนี่ค่ะ เขาบ่เว้านำพี่นี่เลย แล้วก็เขาก็ผ่านไปเชิดไปเชิดมา Elle passe à gauche à droite à gauche à droite la fille là mais elle veut pas parler avec moi
Mhm.
เขาบ่เว้านำพี่นี่เลยเด้พี่นี่ก็บ่เว้านำคือกันคันเขาบ่เว้าเขาอายุน้อยกว่าเขาต้องเขาต้องว่าสวัสดีพี่ก็เว้าไปแต่แม่คนอีสานคือกันเนาะพี่นี่ก็คนอีสาน เขาก็คนอีสานจังซี่นะแล้วเขาบ่เว้านำพี่นี่เลย นี่แหละเขาเอิ้นว่าเมียฝรั่งหยิ่งเมียฝรั่งแบบว่าถือโต คิดว่าเจ้าของเป็นเมียฝรั่งกะเชิดอยู่เทิงฟ้า เอาเป็นเมียฝรั่งกะ ก่อนจะได้มาเป็นเมียฝรั่งนี่ มาแต่ไสเจ้ามาแต่ไสเจ้าเป็นอิหยังมา เจ้าจังได้มาเป็นเมียฝรั่ง เจ้าเป็นระดับอาจารย์มา เป็นระดับอ่าอ่านางพยาบาลมา เขาก็ถือว่าเป็นผู้หญิงขายโตคือเก่านั่นแหละ เป็นนางอันเป็นเมียฝรั่ง เอาเสียเด้ค่ะ แม่นอีหลีเด้ Elle pense elle a pensé que elle a les autres plus que moi.
Mhm.
Ah, moi,
Ouais, c'est ça.
ouais, moi, c'est si si on a เอ่อ comment dire euh, moi je crois je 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 quand même pas mal hein.
Mhm.
Mais moi je je parlais avec tout le monde. พี่กะพี่นี่ก็คิดว่าพี่นี่อยู่ในระดับหนึ่งคือกัน แต่ว่าพี่นี่คุยนำเบิดซุคน เป็นคนนั่นเป็นคนแบบว่าคุยกับคนง่ายๆอย่าถือโต เป็นเมียฝรั่งก็เหมือนคนเหมือนกันค่ะ เซ็กซี่ศักดิ์ศรีเท่ากันเบิดอย่าถือว่าเจ้าของนี่เลิศเลอ perfect ตายก็ตายหม่องเดียวกันนั่นแหละจ้ะแล้วก็อยู่ในโรงแรมนี่แหละ พี่นี่เห็นเขาอยู่ เขามากับครอบครัวเขาเขามากับปู่กับย่ากับป้ากับลุงเขานี่แหละ เขาก็คิดว่าเขานี่เหนือกว่าทุกคนเนาะค่ะเนาะอย่าคิดจังสั่นค่ะอย่าคิดจังสั่นคิดว่าเมียฝรั่งนี่ก็คือคนคือกัน เจ้ามาแต่ไสเจ้ามาจากหลุมใด เจ้ามาจากต่ำที่สุดน่ะ ในบรรดาที่ว่าที่ว่าในระดับผู้หญิงทั่วไป เจ้ามาจากผู้หญิงอ่าทำงานบาร์แค่นั้นแหละ เขาคิดแค่นั้นเด้เขาบ่ได้คิดหลายกว่านั้นเด้ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ พี่นี่เว้ามานี่คืออยากให้อยากมาแชร์ประสบการณ์ให้เมียฝรั่งทุกๆคนได้ฮู้ว่าอย่าเป็นคนแบบว่า อ่าคิดว่าตัวเป็นเมียฝรั่งแล้วก็เลิศเลอ perfect แล้วก็บ่ถามไผก็ถามกันแน่คนอีสานคือกันเนาะค่ะเนาะสวัสดีกันแน่สวัสดีจ้าพี่ พี่มาแต่ไสก็เว้าไปสันตัวคันคนนั้นคันแม่นคนเนาะค่ะเนาะอันนี้เขาเป็นนางฟ้ามาแต่ไสบุพี่นี่เห็นว่าเนาะ <sighs> พี่นี่ก็เว้ามาหลายแล้ว ได้สวัสดีไปค่ะ สวัสดีเป็นทางการไปนี่ On a on a dit bonjour déjà.
Mhm.
C'est vrai. พี่นี่สวัสดีเด้อค่ะ <laughs> สวัสดี สวัสดีพี่นี่ลืมลืมสวัสดีว่ามีแต่เว้ากับเว้าสันตัว โอเคค่ะ พี่นี่สาวอุดรคนโกสาวอุดรจอนสิแลนพี่นี่เมียฝรั่งเนาะค่ะเนาะอ่าก็สิได้บอกคลิปละคำค่ะ คลิปละคำคลิปละคำสวย ผัวผู้งาม ผัวผู้งามนี่ว่า beau garçon beau garçon ผัวข่อย beau garçon เด้โอเคค่ะบ่เห็นหุ่นเด้อค่ะ เดี๋ยวก็สิ เอฟ ซี ก็สิแล่นหนีก่อน โอเคค่ะ บ๊ายบาย
Bye.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนด้วยค่ะมื้อนี้เอามืดๆเนาะค่ะเนาะจ้า บ๊ายบายจ้า